สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีมีน พบกับ Channel ดูดวงกับเก๋ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงชะตาสถานการณ์โดยภาพรวมประจำเดือนกันยายน 2563 ค่ะ เพื่อนๆดูได้ทั้งแบบลัคนาและแบบราศีนะคะ แต่จริงๆแล้วย้ำนะคะ ถ้าทราบลัคนาอยากให้ยึดตามหลักลัคนาเป็นหลัก ไพ่สื่อสารอะไรกับเก๋ เก๋จะนำสิ่งนั้นสื่อสารกับคุณค่ะ โดยอาศัยโยกเกณฑ์อิทธิพลของดวงดาวเป็นส่วนประกอบเป็นส่วนกำหนดนะคะ แล้วก็สำหรับท่านที่อยากจะติดต่อดูดวงส่วนตัวนะ สามารถติดต่อได้ค่ะ โดยการแอดไลน์ที่ ID 5166963 ขอบคุณมากเลยนะคะ ในทุกๆกำลังใจแรงใจที่มีให้แก่กัน ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันอย่างนี้ตลอดไปด้วยค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูใหม่นะคะ ง่ายมากนะคะ ถ้าอยากจะส่งกำลังใจให้เก๋นะคะ เพียงคุณกดติดตามกด subscribe ให้กันนะคะ ก็ถือว่าให้กำลังใจกันมากแล้ว และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทาง Channel ค่ะ เอาละค่ะ จังหวะเวลาในเดือนกันยายนนี้นะคะ เก๋ว่าภาพรวมชีวิตของชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการเดินนะ เป็นการ เดินทางกำหนดไปตามดวงดาวที่กำหนดให้กับคุณนะคะ แต่ว่าเขาเรียกว่า ถูกกำหนดมาแล้วล่ะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ มันจะเป็นไปในทิศทางที่เป็นพลังงานบวกพลังงานดีๆนะคะ เพราะด้วยอิทธิพลของการเคลื่อนย้ายของดวงดาวนะคะ ในเดือนกันยายนนี้เก๋ว่าส่งผลดีๆให้กับชาวลัคนาราศีมีนซะมากกว่านะ คุณนะคะตัวคุณเองชาวมีนมีดาวพฤหัสนะคะ เป็นดาวเจ้าเรือนค่ะ ดาวพฤหัสก็คือดาวสุภเคราะห์ที่ใหญ่นะคะ ดาวแห่งความสุขสมหวังคุณธรรมปัญญา แล้วขณะนี้เองตัวเขาเองก็ได้เดินไปอยู่ในตำแหน่งเกษตราธิบดีค่ะ แล้วก็ไปอยู่ในภพที่ 10 นะคะ ได้ตำแหน่งปัญจมหาบุรุษโยค เอาง่ายๆทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ถือว่าเป็นจุดที่ดีนะคะ สร้างความปังสร้างความสำเร็จให้กับคุณค่ะ แต่ว่าพอดีมีการไปร่วมกับทั้งเสาร์และก็ราหูอยู่ด้วยนะ ทีนี้ในวันที่ 10 กันยายนนี้นะคะ ดาวราหูจะย้ายค่ะ โดยราหูจะย้ายไปโยกหน้านะชาวมีน แล้วก็มีดาวเสาร์โยกหลัง เอาง่ายๆทั้งหมดทั้งมวลนะคะ คิดซะง่ายๆว่าช่วงนี้ในเดือนกันยายนเขียนว่าถือเป็นช่วงเวลาการขยับขยายนะคะ ท่านใดหวังสิ่งใดไว้ในเรื่องราวของการงานความสำเร็จต่างๆ ขอให้คุณตั้งมั่นอยู่ในเรื่องความมุ่งมั่นและความเพียรนะคะ อย่าจิตตกหดหู่อะไรไปก่อนนะคะ ถือว่าทุกอย่างจะสำเร็จตามเป้าหมายได้ แต่คุณอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะแหมทำไมดูในคลิปก็ว่าดาวเราเดินดีส่งดีทำไมบางเราต้องเหนื่อยก่อนนะถึงจะสำเร็จต้องอะไรก่อน อันนี้มันเป็นเรื่องปกตินะคะ คือง่ายๆว่าในเดือนกันยายน เพราะคุณมีอิทธิพลของเสาอยู่ด้วยนะ คือต้องบอกว่าทุกอย่างที่จะได้มาในเดือนกันยายนนี้ ชาวมีนต้องแสดงฝีมือค่ะ ต้องแสดงความสามารถ ต้องเหมือนกับต้องฟาดฟันสักนิดสักหน่อยนะคะ หรือว่าคุณรู้สึกว่าคุณอาจจะต้องเหนื่อยก่อนถึงจะได้รับของขวัญหรือของพิเศษตรงนั้น หรืองานที่สำเร็จตรงนั้นนะคะ ให้คุณคิดซะง่ายๆว่าบางครั้งเราต้องเสียเหงื่อซะหน่อยนะ ถึงจะได้งานหรือได้ความสำเร็จมา หรือให้คิดอีกอย่างหนึ่งว่าเงินคืองานงานคือเงินบันดาลสุขนะคะแต่ทุกอย่างจะไม่พลาดเป้าหมายชาวมีนอย่างแน่นอนนะคะขอให้คุณจัดการและเพียรพยายามทำไปค่ะเดือนนี้เองนะคะด้วยอิทธิพลของเรื่องดาวการเรื่องงานเนี่ยมีดาวพุธเล็งลัคนาชาวมีนอยู่ด้วยช่วงนี้เองอาจจะมีคนมาชวนคุณไปทำงานนะคะไปทำหรือได้รับโอกาสจังหวะอะไรดีๆในเรื่องราวของการงานก็ได้นะด้วยหรือคุณใครรอคอยข่าวเรื่องงานอะไรไว้ช่วงนี้จะสมหวังนะคะหรือว่าอาจจะมีช่วงหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าอยากจะขยับขยายอะไรในเรื่องราวของการงานอยากจะไปหางานใหม่หรือทิศทางใหม่ในเรื่องราวของการงานช่วงนี้ทำได้เป็นอย่างดีทีเดียวนะแล้วก็ถือว่าการงานภาพรวมของชาวมีนสว่างไสวนะคะก้าวหน้าสุดๆทีเดียวค่ะ ธุรกิจการงานนะใครทำอยู่การค้าการขายมีเกณฑ์ขยับขยายเป็นอย่างดีแต่ว่าด้วยอิทธิพลของเรื่องราวของราหูนะคะช่วงนี้อาจจะมีบางท่านบางคนนะคะก็ต้องบอกว่าอาจจะ เอางานเขาเรียกว่าเอาธุรกิจที่เรามีไปขยายในโซเชียลนะคะหรืองานเกี่ยวกับโซเชียลออนไลน์จะส่งผลที่ดีให้กับชาวลัคนาราศีมีนทีเดียวค่ะ เดือนนี้นะคะใครที่ทำงานที่การต้องติดต่อผู้คนนะคะถือว่าส่งผลส่งคุณที่ดีนะคะเพราะว่าการที่ราหูย้ายครั้งนี้เนี่ยเขาย้ายอยู่ในภพสหัชชะด้วยเรื่องราวของเพื่อนฝูงคนแวดล้อมคนรอบข้างค่ะเดือนนี้คุณจะสังเกตนะคะว่าตัวคุณเองอาจจะมีโอกาสได้เข้าสังคมใหม่มีเพื่อนใหม่มีมิตรใหม่นะคะได้ไปอยู่ในแวดวงสังคมใหม่ๆนะคะซึ่งก็สร้างความตื่นเต้นความสนุกให้กับคุณด้วยละค่ะแล้วก็ มีโอกาสและจังหวะเข้ามานะคะแล้วก็ถือว่าเป็นการเปิดโลกนะเปิดสังคมเปิดทัศนคติของชาวมีนหรือเพื่อนฝูงอาจจะมีชวนคุณไปทำอะไรด้วยก็ได้นะการสมาคมต่างๆเข้าสมาคมต่างๆมีแน่นอนนะคะแต่เหมือนที่บอกด้วยอิทธิพลของราหูบางทีการที่เราเข้าสังคมตรงจุดนั้นมันอาจจะมีทั้งคนดีและคนไม่ดีหรือว่าคนนี้เราถูกใจคนนี้ไม่ถูกใจแต่ก็ค่อยๆคัดสรรตรงนั้นไปแต่ถือว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนนึงที่การเข้าสังคมพบปะผู้คนนะคะ จะค่อนข้างสร้างความสนุกนะคะแล้วก็สร้างความโอกาสนะคะให้กับชาวมีนด้วยค่ะเดือนนี้นะคะใครที่ทำงานเกี่ยวกับการติดต่อเจรจาเดินทางนะงานที่ต้องติดต่อกับคนไกลต่างชาติต่างประเทศถือว่าเป็น จังหวะที่เข้ามาดีนะคะ แล้วก็ใครที่ทำเกี่ยวงานเกี่ยวกับการขายภาพลักษณ์ตัวตนการพูดงานเซลล์งานการตลาดนะคะหรือแม้กระทั่งงานที่อยู่ในโลกออนไลน์เนี่ย ถือว่าประสบความสำเร็จได้ดีนะแล้วนอกจากนั้นแล้วเนี่ยงานอุปโภคบริโภคของกินต่างๆนะคะงานเกี่ยวกับความสวยความงามนะคะงานที่เกี่ยวกับผู้หญิงนะคะถือว่าช่วงนี้ปังทีเดียวนะคะเอาละค่ะหรือว่าวิชาชีพเฉพาะทางเฉพาะตัวต่างๆด้วยค่ะทีนี้พอเขากลับมาเรื่องราวของการเงินของชาวมีนบอกเลยว่าไม่แย่นะคะเดือนนี้การเงินก็ถือว่าส่งผลส่งเรื่องราวที่ดีกับชาวมีนทีเดียวนะแต่เดือนนี้เกี่ยวว่าชาวมีนอาจจะหมดเงินไปในเรื่องราวของการเข้าสังคมค่ะคือการเข้าสังคมนะคะหรือแม้กระทั่งการปรับปรุงดูแลตัวเองนะหรือว่าการซื้อความสุขให้กับตัวเองหรือการขยับขยายความมั่นคงให้กับตัวเองในรูปแบบต่างๆอาจจะมีเรื่องราวของภาษีสังคมต่างๆเข้ามาที่ทำให้คุณต้องเสียไปเพราะว่าเหมือนคุณจะเข้าสังคมเยอะเจอผู้คนเยอะนะคะหรืออาจจะบางคนอาจจะ หมดเงินไปกับการเรื่องราวของเรื่องของรถยนต์นะคะเหมือนเรื่องกับที่อยู่อาศัยนะปรับปรุงขยับขยายส่วนตรงจุดนี้ด้วยค่ะแต่เขาเรียกว่าการเงินเนี่ยเอาอยู่ทีเดียวไม่ขาดแคลนนะ ทีนี้กลับมาในเรื่องราวของความรักค่ะในเรื่องราวของความรักเนี่ยนะคะในช่องของเก๋มีคลิปเจาะลึกเรื่องรักนะแยกออกไปในทุกๆราศีค่ะราศีคุณก็มีเช่นเดียวกันนะแต่อันนี้จะเป็นภาพรวมความรักของชาวมีนค่ะ ทีนี้ความรักของชาวมีนนะคะ ดาวพุธนะคะซึ่งเป็น ดาวคู่ครองเนี่ยได้อยู่ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะเล็งลัคนาคุณอยู่ค่ะเรียกว่าช่วงนี้นะคะเกี่ยวว่าภาพรวมของคนมีคู่นะคะความรักคนมีคู่ของชาวมีนนะ happy นะแล้วก็ค่อนข้างดูแลฟุ้งฟริ้งเกื้อหนุนเกื้อกูลกันหลายท่านนะคะอาจจะได้รับของขวัญของกำนัลจากคู่ก็ได้หรือคนไหนเนี่ยที่เราไม่ได้เจอกันนานช่วงนี้อาจจะมีโอกาสได้เดิน คู่สมมติคู่อยู่ทางไกลคนไกลช่วงนี้ได้เดินทางกลับมาเจอกันมาเติมเต็มความหวานซึ่งกันและกันดูแลกันหรือในเดือนกันยายนหลายท่านหลายคนอาจจะไม่ได้ไปทำได้ไปทำกิจกรรมอะไรร่วมกันกับคู่ไปท่องเที่ยวเดินทางหาความสุขเติมเต็มนะเป็นลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ ทีนี้เราลองมาดูนะคะในเรื่องราวของไพ่นะคะว่าจะขยายอะไรในเรื่องราวของความรักนะคะให้กับชาวมีนบ้างค่ะ มีไพ่ The Moon นะคะแล้วก็ The Emperor ค่ะ8เหรียญนะคะ Ace of Swords แล้วก็4เหรียญค่ะเอาละค่ะทีนี้นั้นเรายังมีต้องเข้าใจว่าพอมีดาวราหูเข้ามาร่วมด้วยเนี่ยแล้วก็ไปอยู่ในเรือนของดาวศุกร์ด้วยนะทีนี้เก๋ว่าบอกเลยว่าช่วงนี้ชาวมีนโดยภาพรวมคุณจะค่อนข้างมีเสน่ห์นะคะเสน่ห์แบบหน้าไหลหลงเสน่ห์แบบลึกๆลับๆเสน่ห์แบบราหูนี่แหละค่ะนะช่วงนี้เองก็อาจจะเป็นช่วงทำให้คุณรู้สึกว่ายิ่งถ้าคุณได้เข้าสังคมหมู่กลุ่มต่างๆเนี่ย ต้องบอกว่าช่วงนี้คุณก็จะเป็นที่หมายปองของผู้คน คนจะให้ความสนใจคุณอยากเข้ามาพูดมาคุยมาคบปะต่างๆนะ ดังนั้นถ้าคนโสดกับคนโสดเข้าไปช่วงนี้ไม่มีปัญหาเจอกันก็ได้จะมีนิมิตหมายอะไรที่ดีๆการเริ่มต้นดีๆเข้ามาได้นะคะ แต่ด้วยอิทธิพลของไพ่มีไพ่เดอะมูนนะ แล้วก็ช่วงนี้ให้ระวังเรื่องของผู้คนด้วย เพราะว่าการมันจะอาจจะมีเรื่องราวของความ มันอาจจะเป็นลักษณะเหมือนกับความสัมพันธ์ที่อาจจะไปมีความสัมพันธ์ที่เปิดเผยไม่ได้ หรือต้องไปข้องเกี่ยวกับเรื่องราวตรงนี้นะคะ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ลึกลับซับซ้อนรู้กันเองอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ แต่ช่วงนี้เองชาวมีนจะมีเสน่ห์นะคะกับคนต่างวัยไปทางสูงวัยมากกว่า คุณจะไปมีเสน่ห์ดึงดูดพวกรุ่นใหญ่ไฟลุกนะคะ ที่มีโปรไฟล์ที่ค่อนข้างครบ หรืออาจจะมาจากแดนไกลนะ คนที่มีความต่างจากคุณนะ โลกโซเชียลออนไลน์เนี่ยด้วยอิทธิพลของราหูจะนำพาผู้คนเข้ามาสู่คุณได้ด้วยนะคะ แต่เหมือนที่บอกมันอาจจะมาแบบยังไม่เต็มมาแบบลึกลับซับซ้อน อาจจะต้องค่อยๆดูค่อยๆพิจารณาจะดีที่สุดนะ แต่ว่าถือว่าภาพรวมช่วงนี้ความรักในเดือนกันยายนไม่แย่ ใครมีคู่ถือว่าค่อนข้างโอเคนะ แล้วก็ถ้าใครมีปัญหาอะไรกันมาก่อนหน้านี้ ความไม่เข้าอกเข้าใจกันน้อยเนื้อต่ำใจในเรื่องราวของอารมณ์ความรู้สึกนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีการเคลียร์ใจกันได้ และหันกลับมาดูแลซึ่งกันและกันเป็นอย่างดี แต่อาจจะมีชาวมีนบางท่านบางคนที่ก็ไม่ได้ ไม่ได้อยากจะเรื่องราวเรื่องคู่นะคะ ช่วงนี้อาจจะพยายามบริหารเสน่ห์แล้วก็ทำตัวเองให้มีความสุขที่สุด แล้วก็ขอเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองไปก่อนนะหรือเหมือนกับว่าอาจจะทำงานสร้างงานสร้างเงินเข้ากิจกรรมรู้จักผู้คน แต่ไม่ปิดกั้นตัวเอง แต่ว่าก็ยังไม่ได้โฟกัสที่ใครเป็นพิเศษ แต่เดือนนี้ถ้าคุณสังเกตตัวเองดูดีๆ คุณรู้สึกว่าไปที่ตรงไหนเนี่ยก็จะได้รับการมองนะ มีคนอยากพูดอยากคบอยากเข้ามาคุยด้วย มี relationship ดีๆนะคะ มิตรภาพดีๆเข้ามาด้วยได้เช่นเดียวกันค่ะ นี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดของชาวมีนนะคะ ประจำเดือนกันยายนนี้ค่ะ ขอบพระคุณมากเลยนะคะสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ